โอ้วิ่งออกมาเลยนะคะ วิ่งไปหาแม่กาลเกตแล้วนะคะ ตอนนี้จะพาไปอาบน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องช้างไปอาบน้ำนะคะ ดูนะคะวิ่งมาอยู่ในอ้อมกอดแม่กาลเกตเลยนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ Hello everyone, how are you today? สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังจะพานะคะ แม่เหมยแล้วก็น้องใบบุญนะคะ คุณแม่กาลเกตนะคะ ไปอาบน้ำกันนะคะ ดูแม่เกตดูแม่เกต ถูกอกถูกใจนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ เล่นดินอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ชอบนะคะ น้องช้างชอบเล่นดินนะคะ เป็นธรรมชาติของ ช้างนะคะ จะชอบดินชอบโคลนนะคะ ใบบุญไปไหนลูก ไปอาบน้ำก่อนแล้ว วิ่งไปหาพ่อกี้นะคะ วิ่งไปหาพ่อกี้นะคะ บอกพ่อกี้พาหนูไปอาบน้ำหน่อย ส่งเสียงดีใจนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำของสามสาวแล้วนะคะ มาอาบน้ำนะคะ ก็จะได้ร่างกายสดชื่นแจ่มใสนะคะ ถูกใจใบบุญดูถูกใจน้องใบบุญเลยนะคะ มีเสียงด้วยนะคะ มีส่งเสียงด้วย ไปทางนู้นนะพ่อ นี่นะคะ โอ้ ปีนแล้วนะคะ ปีนแล้ว ได้เด้ ดูใบบุญลุกลี้ลุกลนนะคะ อยากเล่นน้ำมากๆเลย นะคะเราดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีเลยนะคะ อาบน้ำให้นะคะ ดูตุตะของเรา <laughs> ดูใบบุญ <laughs> เนี่ยค่ะต้องอาบน้ำคนเดียวนะคะ พอดี ไม่มีควานช่วยนะคะ อยู่กันสองคนนะคะ ดูนะ <laughs> ส่งเสียงร้องดีใจ โอ้ แม่ใบบุญ อ่ะ โอ้ส่งเสียงร้องนะคะ ถูกใจนะคะ ถูกใจมากเลย แต่ละเชือกนะคะ ดูแววตาแต่ละเชือกมีความสุขซะเหลือเกินนะคะ ดูใบบุญของเรา <laughs> ใบบุญนี่ ดูแม่เกดเอาดูแม่เกดเอาแม่เกดเอาแม่เกดเล่นด้วยเล่นกับแม่เกด เนี่ยค่ะ เป็นครอบครัวช้างที่อบอุ่นนะคะ ที่รัก กันมากเลยนะคะ รักและเป็นห่วงกันมากเลยนะคะ ดูแม่เกดจะร้องตลอดเวลาจะคือมีความสุขนะคะ ส่งเสียงร้องมีความสุขนะคะ ตุตะตุตะ <laughs> ตุตะ ดูดูท่า <laughs> น้องใบบุญ ดูแม่เกดเป็นห่วงน้องมากเลยนะคะ ไม่ยอมออกห่างน้องใบบุญเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมเวลากลับบ้านกันนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วดูทาวิ่งนะคะ วิ่งกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> วิ่งไปหาแม่เกดวิ่งไปหาแม่เกด <laughs> ไม่วิ่ง ดูแม่เกดแม่เกดวิ่งมาเลยนะคะ วิ่งลัดมาเลย วิ่งลัดมาเลยนะคะแม่เกดวิ่งลัด นี่ <laughs> รีบรีบมากดูรีบมาก รีบมากเลย กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันนะคะนี่โอ้มีความสุขอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ จะไปไหนลูกจะไปไหน เอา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 จะพาแม่ไปไหนเออจะพาแม่ไปไหนดูแม่เกดดูแม่เกด ไม่ไหวเดินไม่ทัน
โอ้ยลูกถอย
ดูน้องใบบุญนะคะ น้องใบบุญเป็นเหตุ
โอเค โอเคเข้าบ้านแล้ว
กาลเกตจะขึ้นบ้านเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ รีบรีบโอ้รีบรีบโอ้
บุญบุญเข้าบ้าน
ดูไม่ไหว
ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง
นี่รับรอยเป็นโพรงอย่างนี้เลย ก็รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ไปดูน้องใบบุญใกล้ๆนะคะ ลาไปด้วยภาพน้องใบบุญ ถูกอกถูกใจนะคะ
ดูเชือกดูเชือกดุ้งเชือกโคน
โอ้โหตลกเลย ถูกใจมากเลยค่ะ ถูกใจหนูจังเลย โอ้โห ดู อยู่ไม่เป็นนิ่งเลยนะคะ อยู่ไม่นิ่งเลย มีแม่เกดมาคอยเอาอกเอาใจอยู่ใกล้ๆนะคะ ใหญ่แม่เกดกินใหญ่แม่เกดกิน เนี่ยนะคะ เขาจะวิ่งมาบ้านเพราะว่าในบ้านมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ละเชือกจะวิ่งเข้าบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ เราเลี้ยงดูแลเอาใจใส่ทุกเชือกเป็นอย่างดีนะคะ ดูแกล้งไม่เกต น้องล้มนิดหน่อยไม่ได้นะคะ เป็นห่วงน้องมากๆเลยดู
เดี๋ยวกันลูก กันลูกไหม ตุตะ
<laughs> หรือว่าพ่อจะแกล้งรีบลุกเลยนะ รู้เร็วมากเลย
ตุตะ มันเป็นยังไงตุตะตุตะ ตุตะมันเป็นยังไงตุตะตุตะมันเป็นยังไงตุตะ มันเป็นยังไงฮะ เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งไปแล้วพ่อจะแกล้งน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูคนจะแกล้งรีบลุกเลย
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ